โอ้
มึงจะไปไหนเนี่ย
มึงวิ่งเป็นหนูลงรูเลยนะ
ไปก่อนครับคุณผู้หญิง นี่ แหมคนเขาอุตส่าห์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเข้าไปช่วยเนี่ย ไม่คิดจะขอบคุณสักคำเลยเหรอครับ
เอา ตายจริง นี่ถึงขนาดเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายช่วยเลยเหรอ แล้วขอโทษเถอะนะคะ ไอ้ที่ฉันร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเนี่ย ฉันได้เอ่ยหรือเปล่าว่าคุณชุดม่วงคะช่วยด้วยคุณชุดขาวคะช่วยด้วยสุดหล่อคะช่วยด้วย ก็ไม่ได้เรียกเลยนะ
นี่
อ้าว
มาเล่นครั้งนี้ครั้งที่สอง
ไง
พูดจาแบบเนี้ย
เออ
ที่บ้านเขาเรียกว่าไงรู้ไหม
เรียกว่า
ว่า
ว่าอะไร หัวคน
อีวัน
กวนตีน
อ๋อ
ทำไม
นี่ ถึงจะเป็นผู้หญิงก็เถิดนะ จะบอกอะไรให้ การที่คนเขาเสี่ยงชีวิต
ว่ายังไง
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเข้าไปช่วยเนี่ย ควรขอบคุณสักคำหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าไม่มีนะคำขอบคุณ คงจะไม่มี เอ่อ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
สมบัติ
กุลสตรีสมบัติผู้ดี
กุลส อ่า
อ่า
พรุ่งนี้เช้า
ตายแล้ว
ไปตลาดได้เลยตลาด ตลาดใหม่เนี่ยตรงบางทรายตรง
ตลาดอะไร
ไปทำไม
เนี้ย
ไปไม่ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ฮะ
นี่ขนาดมานี่ยังหลงเลย
ตลาดใหม่อยู่ทางนี้ลูก
ทางไหน
ทางนี้ลูก
ทางนี้เหรอ
อ่าอ่า
พี่ไปจะให้หนูไปไหนขนาดวันนี้หนูมาที่นี่หนูยังหลงตรงนี้เป็นชั่วโมงเลย จะให้ไปไหน
ไปตลาดเลย ไปซื้อหนังสือกุลสตรีที่ดีมาอ่าน อ่านซ้ำๆหลายๆเที่ยวหลายๆรอบให้จำขึ้นใจ ถ้าหากว่ายังไม่จำขึ้นใจ ต้มน้ำเลยให้เดือดพุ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 ด
ต้มทำไมอ่ะ
เอาหนังสือเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็เอาน้ำแก้วเนี่ยตักกิน ซดให้ดังซวบไปเลย จะได้ซึมซับเข้าไปบ้าง
โอ้ ประชดเหรอ ถ้าหากว่าการช่วยเนี่ย หวังสิ่งตอบแทน อยากได้คำขอบคุณแล้วก็
อยากได้คำขอบคุณ
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวจะมอบคำขอบคุณให้งามๆเลย โอเคไหม
โอเค
เตรียมตัวรับคำขอบคุณนะ
โอ้ มาดิ
โอ้เดี๋ยวขอบคุณนะขอบคุณนะครับ
ตั้งแต่เกิดมา
ทำไม
เป็นไง
ชีวิตของปารเมษฐ์คนเนี้ย
เป็นไง
ไม่เคยโดนผู้หญิงตบแม้แต่ครั้งเดียว
เคยแต่ต่อยผู้หญิง
ก็ทีนั้นเห็นแม่ตบอยู่
บ้า
แล้วก็มุดเข้ามุ้ง
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ไม่ใช่มันมึง
วันนี้นางเอกน้องอายนะตบน้องไป
ได้
ต้องสั่งสอน
สั่งเลย
ด้วยการเตะ
มึงก็ไม่นัดกูสองคนเลยเนี่ย
มันนี่
ตบจ้ะ
ทำไม
โอ้โห
เออ
ไปเตะเขาได้ไง
นี่นี่ดีนะเป็นมวยอ่ะ
เออ
ทำไมจะเตะไม่ได้
หลบทัน
เราเป็นสุภาพบุรุษ
เก่งมากอะกินแล้วดังเลย
เราจะเตะเขาไม่ได้ มันเสียความเป็นสุภาพบุรุษของเรา
ถูกต้อง
แล้วทำไง
เราต้องนี่เลยจุกกระดิกจุกกระดิก
เออ
จุกกระดิกจุกกระดิก
พอเขาตบปุ๊บเราเข้าไปจุกกระดิกจุกกระดิกรับรองอายสามบ้านแปดบ้าน
ทำอย่างนี้อายสามบ้านแปดบ้านเลยใช่ไหม
นั่นนะ สุดยอด
ได้อีกที
ระวังตัวด้วยนะนันท
มี
ได้
พร
เหตุผล
จุกกระดิกจุกกระดิก จุกกระดิกจุกกระดิก
นี่อย่าเข้ามาใกล้นะ
จุกกระดิกจุกกระดิก
นี่
อะไร
ไอ้ลิเกปัญญา
ทำไม
จุกกระดิกเนี่ยกูหมายถึงว่าให้เอาจมูกไปไซซอกคอเขาก็รู้ไหมแหน่เนี่ย
เออ
แล้วมึงไม่บอกลูกเขาเป็นใคนซื่อ
โอ้ยซื่อ
มึงให้กูจุกกระดุกจุกกระดิกกูก็ทำมาสิ
ซื่อจริงๆเลยซื่อสัตย์จริงๆซื่อจริงๆนะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรนะหัวหน้า
มึงอะซื่อจริงๆไม่สอนน้องมันบ้างเลย
อ๋อ มึงก็สอนมันดิ
เจ้าของวันเกิดช่วยช่วยอย่าอย่างงงเอาใหม่พอเขาตบไปทีหนึ่ง
ทำไม เอาไง
รุนแรงรุนแรง
ลวนลามลวนลาม
รุนแรงรุนแรง
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ฮะ
สุดยอดเอ๊ะ
ก็ได้มาอีกเที่ยวหนึ่ง
เผ็ดเหรอ
โอ๊ยระวัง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 
ลวนลามลวนลาม ลวนลามลวนลาม ลวนลามลวนลาม
มันแน่
อะไร
ไหวไหมเนี่ย
ปัญญาอ่อน
กูก็ปัญญาอ่อนตามมึงเนาะ
อาย
พี่ว่าเรากลับกันเถอะ
บอกมึงเล่นอย่างนี้ฝนถึงได้ตกไม่หยุดไงล่ะ เนี่ย
เอาไง
เอาเป็นว่าพอเขาตบปุ๊บเราดึงมาจูบเลย
ดึงมาจูบเลย
เอาสั้นๆแต่ได้ใจความเลย
ใช่
จูบเบาๆนะ
ผู้หญิงเขาใช้มือ
อ่ะ
เราใช้จมูก
เราใช้จมูกจูบจูบเบาๆตรงซอกคอเดี๋ยวแป้งมันจะหลุดจากคอเขา อีนี่มันพอกหนาหลายชั้นอยู่
นี่
มึงรู้ได้ไง
มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
มาด้วยกัน
ก็ได้เขาใช้มือเราใช้จมูก
จบ
ถูกต้อง ระหว่างจมูก กับมือ
ว่ายังไง
ผู้ชม จะถือข้างใน เรามาพนัน กันดูก็ได้
นั่งเหมือนหนูลิง
ระหว่างหญิงชายแข่งขัน
จะเกี่ยวกันหรือเปล่าเนี่ย มาว่าพี่ยะได้เสียหายจริงด้วยใครร้องให้ช่วยบ่งชี้
อ๋อ
ก็พี่ท่านสารแหน่เองนี
โอ้โห
่
ว่าอย่างนี้ว่าเสือกดีกว่า
อะไร ไม่กล้าว่า อย่ามาบ่งชี้ ตัวฉัน
เดี๋ยวผมจะจูบ
เดี๋ยวฉันจะตบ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 
ถ้าตบอย่างนี้แม่ก็ต้องเตะ
ไม่ต้องเตะหรอก
ทำไมอ่ะ
เอาใหม่
หายใจแรงๆมันก็ปลิวแล้วอีเนี่ย
ตบจริงใช่ไหม
ทำไม
เล่นตบจริงใช่ไหม เดี๋ยวผมจะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะตบ
จะจูบ ให้แม่หลบ ไม่ทัน
อะไรกันวะเฮ้ย อ๋ออย่างนั้นนะเฮ้ย เฮ้ยไปเว้ยแม่มันมาเฮ้ย แม่เขามา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอา
มึน
เป็นอุปสรรค
มึน
มึน
แล้วกัน
พี่ไป
มึนหัว
อะไร
ตัวนี้ผมอยากเป็นมั่ง
เฮ้ย
ไม่ไม่ต้อง
เฮ้
แหม
ตายแล้ว
ลักษณะอดอยากนะมิ้น
เอา
หิวมากเลยพี่
มิ้นเอาเก็บไว้หน้าศาลคืนนี้
มึน
สองหมื่นสองนะเนี่ยพวงนี้
ฮะเท่าไหร่นะ
โอ้ยพี่
สองหมื่นสอง
ไม่ใช่ของมึงแล้วไป มึงมีแค่สามร้อยเอง
เดี๋ยวเอาฝากพี่ๆมั่งดีกว่าให้ทุกคนไปเลย
เอาไหม
ได้
มา
เอ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยอุ้มดีๆ
อุ้มดีๆไปอุ้มดีๆไป เออ
พี่ไป
ไป ไอ้ไป ไปไปโรงแรมไป
ถ้าถ้าโรงแรมไม่ไม่ไหวก็ห้องแถวพม่าก่อนนะ ไปยกนี้นะแม่
เฮ้ยดาวไปอยู่ข้างบน